ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กสาวหมู่บ้านภูเขา ทำไมคุณไม่ช่วยฉันเมื่อกี้ หินวิญญาณนางฟ้าถูกพวกเขาเอาไปแล้ว หากไม่มีหินวิญญาณนางฟ้าฉันก็ไม่เห็นน้องชายของฉันเลย เหยาเหมยอร้องไห้เสียงดังและถึงกับบ่นเรื่อง เฉินปิง เฉินปิงมองไปที่เหยาเหมยที่ร้องไห้ และอดไม่ได้ที่จะยิ้มแล้วพูดว่า คุณขโมยหินนางฟ้าจากคนอื่นหรือเปล่า ฉัน จู่ๆเหยาเหมยอก็ไม่รู้จะตอบอย่างไรเห็นได้ชัดว่าเธอขโมยมันไป ตั้งแต่คุณขโมยมันไปมีอะไรผิดปกติกับคนที่ต้องการกลับไปไหม คุณจะขโมยของเพื่อไปหาน้องชายของคุณเหรอ ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้ตัวเองสบายใจฉันขอเล่นตอนนี้ได้ไหม เฉินปิงจ้องไปที่ผู้หญิงคนนี้ เหยาเหมยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นคว้าคอเสื้อของเธอไว้แน่น คุณ คุณอยากจะทำอะไรถ้าคุณกล้าแตะต้องฉันฉันจะตายไปพร้อมกับคุณ ทำไมคุณถึงกังวลล่ะ ฉันแค่กำลังเปรียบเทียบยิ่งกว่านั้นฉันทนไม่ได้ที่มีรูปร่างเหมือนคุณ เฉินปิงกล่าว ฉันมีอะไรผิดปกติกับรูปร่างของฉัน เหยาเหมยอจงใจยืนตัวตรงและพองหน้าอกของเธอออกมา แต่ไม่ว่าเธอจะพองหน้าอกของเธออย่างไร มันก็ยังไม่สมเหตุสมผล มาทำสิ่งนี้กันเถอะคุณสามารถเป็นไกด์ของฉันได้ท้ายที่สุดคุณคุ้นเคยกับเมืองสัตว์ร้าย ฉันสามารถใช้หินวิญญาณนางฟ้านี้เป็นรางวัลได้ ถึงแม้ตอนนี้จะไม่ใหญ่เท่ากับหินนางฟ้า แต่มันก็ควรจะคุ้มค่าเงินอยู่บ้าง เฉินปิงโยนหินวิญญาณนางฟ้าในมือของเขาให้เหยาเหมยอ เหยาเหมยอหยิบหินวิญญาณนางฟ้าและมองเฉินปิงด้วยความไม่เชื่อ คุณต้องรู้ว่าหินวิญญาณนางฟ้ามีค่าอย่างยิ่งในเมืองสัตว์ร้ายได้อย่างไร ฉันบอกคุณได้เลยแม้ว่าฉันต้องการหินวิญญาณนางฟ้าของคุณ แต่ฉันจะนำคุณเท่านั้นฉันจะไม่นอนกับคุณ เหยาเหมยอมองไปที่เฉินปิงอย่างระมัดระวังแล้วพูด ดังสุภาษิตที่ว่าการแสดงความสุภาพโดยไม่ทำอะไรเลย ถือเป็นการโกงหรือการขโมย เฉินปิงใจดีมากเหยาเหมยอรู้สึกว่าเฉินปิงต้องมีวาระ ฉันไม่มีอะไรมีค่าติดตัวฉันเลยทำได้แค่ดูแลร่างกายของฉันเท่านั้น ฉันบอกไปแล้วว่าฉันไม่สนใจร่างกายของคุณ ถ้าคุณอยากนอนกับฉันฉันก็ไม่ทำ ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีผู้หญิง เฉินปิงพูดไม่ออก ฉันไม่เชื่อ จากนั้นเหยาเหมยอก็ไม่เชื่อเลยเธอดูค่อนข้างมั่นใจในตัวเองดังนั้นเธอจึงคิดว่าเฉินปิงสนใจร่างกายของเธอ เฉินปิงก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกันวิธีที่เขาใช้การเปรียบเทียบตอนนี้มันผิด และผู้หญิงคนนี้ก็เข้าใจเขาผิด จงลี่ออกมาพบฉัน เฉินปิงเรียกดาบวิญญาณจงลี่ออกมาโดยตรง จงลี่กระพริบตาออกมาทันทีและยืนอยู่ข้างๆเฉินปิง ร่างกายของจงลี่เว้าและนูนและเส้นสายก็สมบูรณ์แบบยิ่งไปกว่านั้นหลังจากได้รับการดูแลจากเฉินปิง ร่างกายของเขาก็แสดงอารมณ์อันสูงส่งออกมา ในขณะนี้เมื่อเทียบกับจงลี่แล้วผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนผู้หญิงจากหมู่บ้านบนภูเขา อาจารย์คุณเหงาหรือเปล่า จงลี่ถามโดยพิงไหล่ของเฉินปิง ฉันอยากจูบคุณ หลังจากที่เฉินปิงพูดจบเขาก็จูบจงลี่ตรงหน้าเด็กผู้หญิงคนนี้ จากนั้นเฉินปิงก็ขอให้จงลี่กลับไปหาดาบสังหารมังกร ตั้งแต่ต้นจนจบหญิงสาวมองด้วยความตกใจและเขินอาย ตอนนี้คุณโล่งใจแล้วหรือยัง ฉันไม่สนใจคุณเลย เฉินปิงกล่าว เหยาเหมยอกัดริมฝีปากของเธอพยักหน้าเงียบๆและไม่พูดอะไร เฉินปิงติดตามเหยาเหมยอไปยังเมืองสัตว์ร้าย ระหว่างทางไม่มีใครพูดอะไรหญิงสาวจึงดูตกใจมาก เมื่อมาถึงประตูเมืองอสูรเฉินปิงเงยหน้าขึ้นมองและเห็นว่าประตูนั้นสูงหลายร้อยเมตร และมีประตูขนาดใหญ่ทั้งหมดสามประตู ประตูเมืองกลางใหญ่ที่สุดแต่ประตูเมืองปิด ประตูเมืองทั้งสองฝั่งเปิดอยู่มีพระภิกษุเข้าออกประตูเมืองทั้งสองฝั่งเป็นจำนวนมาก และมียามเฝ้าตรวจตราอยู่เป็นระยะระยะ ประตูเมืองกลางมีไว้สำหรับให้เจ้าเมืองเข้าออกโดยเฉพาะ หากเจ้าเมืองไม่เข้าหรือออกประตูเมืองจะยังคงปิดอยู่ เหยาเหมยอติดตามเฉินปิงแล้วพูดว่า บทที่ สี่พันห้าร้อยหกสิบหก อนุญาตให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐจุดไฟได้และไม่อนุญาตให้ประชาชนจุดไฟ ทำไมเราต้องสอบปากคำเมื่อเข้าไปในเมือง เฉินปิงถาม แน่นอนว่าเป็นการป้องกันไม่ให้กลุ่มชาติพันธุ์อื่นเข้าไปในเมืองอสูร ในอดีตเมื่อมนุษย์หรือปีศาจเข้าไปในเมืองอสูร พวกเขาทั้งหมดถูกคุมขัง นอกจากนี้แม้แต่ผู้ที่มีนิสัยโหดร้ายก็ไม่สามารถเข้าไปในเมืองสัตว์ร้ายเพื่อป้องกันความไม่สงบได้ มีกฎมากมายในเมืองอสูรคุณไม่ได้มาที่เมืองอสูรบ่อยนัก ดังนั้นคุณต้องให้ความสนใจมากขึ้น เหยาเหมยเตือนเฉินปิง เฉินปิงพยักหน้าหลังจากได้ยินสิ่งนี้ ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว พระทั้งหมดในเมืองสัตว์ร้ายนี้เป็นสัตว์ร้าย และพื้นที่ขนาดใหญ่ส่วนใหญ่นอกเมืองสัตว์ร้ายนั้นเป็นสัตว์ร้าย แต่จะมีพระมนุษย์และปีศาจปะปนอยู่ด้วย ควรจะเป็นไปได้ว่าเมื่อมีการทาสีบริเวณนี้ พระมนุษย์และปีศาจบางคนก็ถูกทาสีที่นี่ด้วย พื้นที่ทั้งหมดถูกปิดกั้นด้วยรูปแบบปีศาจ ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นพระมนุษย์หรือพระปีศาจ พวกเขาก็ไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ คุณเข้าใจผิดแล้วฉันไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์ฉันจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างไร ดูรูปร่างของฉันและรัศมีของเผ่าพันธุ์อสูรสิ ฉันจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างไร เวลานี้เกิดการทะเลาะกันที่ประตูเมือง ชายร่างใหญ่ที่แข็งแกร่งกำลังโต้เถียงกับผู้พิทักษ์แห่งเมืองอสูร ทหารยามรีบล้อมชายที่แข็งแกร่งแต่ชายที่แข็งแกร่งยังคงโต้เถียง แม้ว่าร่างกายของคุณจะเต็มไปด้วยรัศมีของเผ่าพันธุ์อสูร แต่ก็ไม่สามารถปกปิดรัศมีของเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อยู่ลึกเข้าไปในร่างกายของคุณได้ อย่าหวังว่าจะแอบเข้าไปได้ยอมจำนนและถูกจับไปจะดีกว่า หัวหน้าองครักษ์พูดอย่างเย็นชา เฉินปิงมองไปที่ชายผู้แข็งแกร่ง เขาอยู่ที่ระดับที่แปดของอาณาจักรความทุกข์ยากและถือเป็นปรมาจารย์ ในเมื่อคุณใส่ร้ายฉันในฐานะมนุษย์ ฉันก็จะไม่เข้าไปในเมืองใช่ไหม ชายผู้แข็งแกร่งบอกว่ากำลังจะหันหลังกลับไม่เข้าเมืองอีกต่อไป ขอโทษนะคุณต้องมากับพวกเรา หัวหน้าองครักษ์กล่าว ทำไมฉันต้องตามคุณไปล่ะ ฉันจะไม่ตามคุณแล้วคุณจะทำอะไรฉันได้ พวกเฝ้าบ้านของคุณอยู่ในระดับที่ห้าของอาณาจักรความทุกข์ยากเท่านั้น คุณยังต้องการหยุดฉันอยู่หรือเปล่า ชายผู้แข็งแกร่งหัวเราะและออร่าในร่างกายของเขาก็ระเบิดทันที บูม ด้วยรัศมีที่ระเบิดออกมายามที่อยู่รอบๆก็ปลิวไปทันที และรัศมีของมนุษย์ก็ถูกเปิดเผยโดยตรงจากการระเบิดของชายผู้แข็งแกร่งคนนี้ เขาเป็นพระมนุษย์ หลังจากเคาะยามออกไปแล้วชายผู้แข็งแกร่งก็รีบออกไปอย่างรวดเร็ว พยายามหลบหนีไปจากที่นี่ เมื่อยามเห็นสิ่งนี้เขาไม่ได้ไล่ตามแต่มองดูชายที่แข็งแกร่งที่หลบหนีอย่างเงียบๆ ชายผู้แข็งแกร่งคนนี้เสร็จแล้ว ในเมื่อเขามาจากเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยตรง ทำไมจึงต้องพยายามแอบเข้าไปในเมืองด้วย เหยาเหมยอมองไปที่ชายที่แข็งแกร่งที่หลบหนีแล้วพูดว่า ขณะที่เหยาเหมยอพูดจบทันใดนั้นแสงสีขาวก็สว่างวาบและแสงสีขาวนี้ก็พุ่งตรงไปที่ชายผู้แข็งแกร่ง พับ ชายผู้แข็งแกร่งในระดับที่แปดของอาณาจักรความทุกข์ยากนี้ไม่มีเวลาที่จะตอบสนอง แสงสีขาวทะลุผ่านร่างของเขาโดยตรง ร่างใหญ่ของเขาล้มลงกับพื้นวิญญาณและรูปร่างของเขาถูกทำลาย และเขาก็เสียชีวิตทันทีแม้ว่าเขาจะตายชายที่แข็งแกร่งคนนี้ยังคงลืมตากว้างและปากของเขาเปิดด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ง่ายเลยที่จะฆ่าพระระดับแปดในอาณาจักรความทุกข์ยากในทันที หลังจากที่ชายที่แข็งแกร่งเสียชีวิต พระภิกษุในชุดขาวก็ค่อยๆตกลงมาจากหอคอยจากนั้นเขาก็ดึงถุงเก็บของออกจากร่างของชายที่แข็งแกร่ง จากนั้นโบกมือเบาๆร่างของชายที่แข็งแกร่งก็ถูกกำจัดออกไปทันที ทำไมต้องลำบาก พระในชุดขาวส่ายหัวเล็กน้อยแล้วกระโดดกลับไปที่หอคอย ไม่อนุญาตให้บินภายในรัศมีหนึ่งร้อยไมล์ของเมืองสัตว์ร้ายแห่งนี้ แต่นักวิชาการชุดขาวนี้สามารถเข้าออกได้อย่างอิสระ นี่ใคร เขาบินได้ยังไง เฉินปิงถามด้วยความสับสน นี่คือนายพลประตูเมืองของเมืองสัตว์ร้ายแน่นอนว่าเขาบินได้กฎของเมืองสัตว์ร้ายนั้นมีไว้สำหรับพระภิกษุธรรมดา ไม่ใช่สำหรับจ่าในวังของเจ้าเมือง เหยาเหมยอติดตามเฉินปิงแล้วพูดว่า เฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นที่จุดไฟได้ ประชาชนจุดไฟไม่ได้ เฉินปิงพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง บทที่ สี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทันบนทางการแพทย์ ชู่วอหุบปากไว้ฉันจะระวังคุณเข้าคุก เหยาเหมยอส่งสัญญาณอย่างรวดเร็วให้เฉินปิงหุบปาก ทำไมพวกเขาถึงป้องกันไม่ให้พระมนุษย์และปีศาจเข้ามาในเมือง เฉินปิงถาม พระมนุษย์และปีศาจไม่พอใจและมักสมคบคิดที่จะโค่นล้มเจ้าเมือง ดังนั้นพวกเขาจึงถูกขัดขวางไม่ให้เข้าไปในเมือง เหยาเม่ยอกล่าว เมื่อเฉินปิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็เข้าใจว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นี้เป็นของออก ดังนั้นทรัพยากรทุกประเภทจะต้องเอียงไปทางออกอย่างแน่นอน มนุษย์และปีศาจเป็นชนกลุ่มน้อยและแน่นอนว่าพวกเขาจะไม่มีอาหารหรือเสื้อผ้าเพียงพอที่จะทำให้พวกเขาอบอุ่นในสถานที่แห่งนี้ เมื่อเวลาผ่านไปการต่อต้านจะเกิดขึ้นและพวกออกก็จะปราบปรามมัน สถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโลกฆราวาส โลกสวรรค์หรือโลกสวรรค์ในอนาคตท้ายที่สุดนี่คือกฎ ไปกันเถอะพวกเรารออยู่แถว เหยาเหมยอดึงเฉินปิงแล้วเดินไปที่เมืองสัตว์ร้าย เฉินปิงปิดกั้นรัศมีทั้งหมดและเปิดเผยเพียงรัศมีของเผ่าพันธุ์อสูร ถึงกระนั้นเฉินปิงก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยในใจ เห็นได้ชัดว่าสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับชายที่แข็งแกร่งเมื่อกี้นี้ แต่อีกฝ่ายค้นพบเขาและเสียชีวิต เฉินปิงก็ต้องระวังด้วยเพราะเมืองสัตว์ร้ายแห่งนี้แตกต่างจากที่อื่น หากคุณตกอยู่ในอันตรายจะไม่มีใครช่วยคุณด้วยซ้ำ แม้ว่าคุณซีจะหามันไม่เจอนั่นก็คงลำบากใจใช่ไหม เฉินปิงจึงระมัดระวังอย่างมากในขณะนี้ หัวใจของเขาอยู่ในลำคอ แต่เมื่อเหยาเหมยอพาเฉินปิงไปที่เมืองสัตว์ร้ายเฉินปิงก็รู้สึกโล่งใจ ดูเหมือนนะว่าอีกฝ่ายจะยังไม่พบเขา ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถเข้าเมืองได้อย่างง่ายดาย ไม่นานหลังจากที่เหยาเหมยอตามเฉินปิงเข้าไปในเมือง พระภิกษุหลายรูปสวมชุดสีขาวก็เข้ามาอย่างรวดเร็ว พระภิกษุหลายรูปมีรอยยิ้มบนใบหน้าและดูใกล้ชิดมาก แต่เมื่อภิกษุไม่กี่รูปเข้ามาใกล้ เด็กหญิงก็แสดงอาการไม่อดทนแล้วพูดว่า ไปไปไปกันเถอะเรามีที่อยู่และเราเข้าใจกฎเกณฑ์ของเมืองสัตว์ร้ายแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องนำทาง เมื่อเห็นการแสดงออกของเหยาเมยอพระภิกษุหลายรูปก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาก็หายไป พวกเขามองเหยาเมยอที่ว่างเปล่าแล้วจากไป เฉินปิงประหลาดใจมากจึงถามเหยาเหมยว่าพระเหล่านี้ทำอะไรกัน คนเหล่านี้กำลังชักชวนลูกค้าและพวกเขาจะอธิบายกฎของเมืองสัตว์ร้ายอย่างไรก็ตามคนเหล่านี้ล้วนเป็นคนโกหกและไม่สามารถเชื่อถือได้ พวกเขาล้วนเป็นเจ้าแห่งหมาป่าขาว หากพวกเขาจับพระที่ไม่คุ้นเคยกับเมืองอสูร พวกเขาสามารถบีบให้เขาสะอาดได้ อย่ามองพวกเขาทั้งหมดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและมองใกล้กันมาก แต่ละคนมืดกว่ากันโชคดีที่คุณมาพบฉันและขอให้ฉันพาคุณมาที่นี่ ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะหลอกลวงคุณ ทรัพยากรและสมบัติทั้งหมดบนร่างกายของคุณ เหยาเหมยอติดตามการแนะนำของเฉินปิง เมืองสัตว์ร้ายไม่สนใจคนโกหกเหล่านี้เหรอ เมืองสัตว์ร้ายไม่มีทีมบังคับใช้กฎหมายและกฎเกณฑ์ก็เข้มงวด เฉินปิงถามด้วยความสับสน กฎมีไว้สำหรับคนอย่างพวกเราเช่นเดียวกับคนพวกนั้นเมื่อกี้พวกเขาทั้งหมดถวายเครื่องบูชาที่บ้านของเจ้าเมือง เราจะควบคุมพวกเขาได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่าเหยาเมยอโกรธเมื่อเธอพูดแบบนี้ เฉินปีงอดไม่ได้ที่จะยิ้มดูเหมือนว่าโลกสวรรค์ก็ไม่ต่างจากโลกฆราวาส ไม่มีอะไรมากไปกว่าพระภิกษุในโลกของเทพเจ้าและมนุษย์ที่มีอายุยืนยาว ในแง่ของมนุษยสัมพันธ์และความซับซ้อน พวกเขาก็เหมือนกับในโลกฆราวาส ตามคำบอกเล่าของคุณเป็นไปได้ไหมที่จะช่วยน้องชายของคุณออกจากคุกด้วยเงินที่เพียงพอ เฉินปิงถาม แน่นอนตราบใดที่ฉันมีเหรียญวิญญาณทองคำม่วงเพียงพอ พี่ชายของฉันก็สามารถช่วยออกจากคุกและได้รับทัณฑ์บนทางการแพทย์ได้ ฉันแค่ไม่มีเงินฉันก็เลยทำได้แค่เอาเงินบางส่วนไปมอบให้หัวหน้าเรือนจำเพื่อช่วยน้องชายของฉันให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน เหยาเหมยอรู้สึกหดหู่และพูดทั้งน้ำตา ต้องใช้เหรียญทองวิญญาณสีม่วงกี่เหรียญเพื่อช่วยน้องชายของคุณ เฉินปิงถาม เหรียญวิญญาณทองคำสีม่วงห้าร้อยเหรียญเป็นเพียงตัวเลขทางดาราศาสตร์ ฉันจะไม่มีวันได้รับเพียงพอในชีวิตนี้ เหยาเหมยอกล่าว